เอากล้อง
เอ้ยปากกล้องเหรอ
ฟังแล้ว
สรุปเปิดได้ปะพี่ยิน
เดี๋ยวพี่ลองเอ้ยไอ้โซ่ ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ติดอะไรวะ
เฮ้ยใครฟังมา
เออไม่ได้วางเคบอก ตายละ ผมไปวางเคมอกันแล้วกัน
เดี๋ยวไปนึงเดี๋ยวพี่จะลองดูก่อนนะ
โอเคโอเค
เตรียมแปะตรงนี้นะเดี๋ยว
อ่าฮะ
เอาเลยแปะเลย พี่หมดแล้วนะ
ไม่ทัน
ไม่เป็นไรช่างมัน ลองแปะดูนี่ดิเปิดได้ ได้ไหมน้อง
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวไป บันดิตน็อก
ได้แล้ว
โอเคน็อกแล้วยิงทิ้ง
Four last operator standing.
แทนแล้วกันนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
ดู กูไม่กลัวตายเว้ยกู เป็นไงล่ะ ไม่แปะรีบไป
Located and defused.
แปะยังวะเนี่ย กูแปะเลย
แถบตรงห้องนั่งเล่นไม่มีไฟฟ้านะมาแล้ว
เอาหมดเลยเนาะ กดเลย สวยเนาะ
เฮ้ยผมไม่ได้วางเคมอพี่
ไปวางก่อนไหม
วิ่งไปไม่ได้ดิ
ไม่ต้องก็ได้ หยุดเกมมองไม่กูด้วย พี่ไม่มีเกมมอด้วย
You have located a bomb.
อุ้ยอุ้ย เอ้า
ไม่น่าจะมีแล้ว
เอาเหลือสองตัว
You located a bomb. 4 remaining.
ผมแพนนะ
ไปเลย
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
เกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมมันไปเร็วจัง
ไม่โดน รู้แล้วเหี้ยแล้วกูวิ่งมากูจะไปเฉือนมัน
เมื่อกี้นี้แป๊บเดียวมันเหลือสองตัวแล้ว
แฮกไงซื้อแฮกมาแล้วไม่ไอ้คุณกับกูซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
เมื่อกี้ จำบันไดที่ขึ้นมาตรงห้องนั่งเล่นได้ปะ
อันใดที่ขึ้นมาตรงห้องนั่งเล่น
ที่ยิงแพทที่ยิงแผ่นเมื่อกี้
ไม่จำไม่ได้
บันไดข้างๆ snowmobile อะ ที่ขึ้นมา
อ่าฮะอ่าฮะทำไม
เออมันจะเป็นอะไรที่จับใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรวะ เด็กอะ
ที่จับ
ที่จับอะไรวะ
ไอ้ที่มันจะเป็นราวเว้ย มันเป็นที่
ราว ราวบันไดเหรอ่ะ
เออ เออราวบันไดอะ แล้วมันมีเจเกอร์อยู่นั้นพี่ก็เดินไปไม่เห็นเว้ยแล้วมันก็ยิงมาแล้วมันยิงติดราวหมดเลย
อ๋อ
เออมันยิงจนหมดแม็กอะไม่โดนสักนัดเลย
คมจัด โคตรคมเลยเหี้ย
Protect the bombs.
เฮ้ยแล้วที่แปลกคือนี่ไม่ได้วิ่งหนีนะแบบ ยืนนิ่งๆอะ
Adding
จะ
one.
ใช้ฟิวอะ มันก็จะก้มปล่อยฟิวใช่ไหมล่ะมันก็ยิงไม่โดนเพราะยิงติดราว
ตรงอ๋อ ตรงพื้นป่ะที่พี่ขุนแปะฟิวอะ
ใช่ใช่ใช่
แปะได้แล้ววะตรงนั้น
บางที่ได้บางที่
Deploying the bait.
10 seconds remaining. 5 seconds. Increased surveillance on bombs. Op 4 has a defuser. Op 4 found a bomb. You must defend it. Op 4 has located a bomb.
ได้หนึ่งตัว ชั้นบนชั้นบน ไปกันโฟกเลย โดนมีดแล้ว
Fuse, right?
ตรงแหดอะระวังด้วย คนตรงแหดอะเพื่อน ห้องนอนอะ
โอ้โหไม่ตาย นะ
Here's a snack.
เข้ามายังวะ
ใกล้ละตรงหน้าต่างโทฟี่ ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
15 seconds. Op 4, last operator standing.
อยู่ไหนอีกตัว
5 seconds to go.
ด้านนอก สวย
Op 4 eliminated. Mission successful.
มันพูดอะไรกับมันวะ
ไม่รู้แปะตรงบันไดขั้นแรกใช่ป่ะพี่ยิน
ใช่จ้ะ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวลอง mark ดูก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่ mark ให้
Secure the area. Keep the bombs protected.
เนี่ยมันจะอยู่ประมาณตรงนี้ ลองเข้าไปดู
ขึ้นไปแปะเลยนะ
Be advised, a bomb location has been compromised.
เลย ก็ได้รอเริ่มเกมก่อนเดี๋ยวมันจะได้ไม่รู้ไง เนี่ย
แปะเลยนะ
แต่มันแหละ อย่าเพิ่งเดี๋ยวเริ่มเกมก่อนแล้วค่อยปาเดี๋ยวเผื่อมันพอโดนมาเห็นแล้วมันจะงง เริ่มเกมก่อนได้ทำอะไรก่อนนะ
10 seconds.
เออว่าลืมแปะ
5 วิแล้วเดี๋ยวค่อยแตะก็ได้เอาไปตั้งที่บันไดเลยก็ได้5
5 seconds.
วิแล้ว พี่ไปลุยแล้ว
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
แอดกูหมดไอ้ยี่
เออ ถ้ามันมีคารีอ่ะ
ไม่โดนกาลีทำอะไรไม่ได้ พี่ทดลองมาแล้ว
เอ้ยมันมีมาบลิกมาบลิก
โอ้โหถ้ามาบริกทำอะไรไม่ได้เลยปล่อยเลยถ้ามาบริกปล่อยเลย ตัวใหม่ตาย
A bomb has been located by Op 4.
เอ้ยบอมเอไม่มีคนดู
ตรงนี้มีนะตรงนี้นะ
ตรงไหนเพื่อนรัก
เอาละ
อยู่ด้านนอกอยู่ด้านนอก
ลงสโนว์บิลเหรอ
ห้องครัวด้านนอกที่มีหน้าต่างไม่ต้องโผล่มา
อ๋อ
จ่อสักกว้างเลยไอ้อยู่นี่อยู่นี่กูมาคุณกูมาเลยคุณมันจะเข้าประตูใหญ่ หายไปแล้วหายไปแล้วกูมองไม่เห็นแล้ว หายไปแล้วนะเพื่อนเช็คดูดีๆด้วย มันออกไปขวาสุดเลยอ่ะมันหายไปแล้วจากตรงเนี้ย อุ้ย
โอ้ไม่ตายวะ
เจ็บน่าจะเจ็บ
โหเหลือสองบาร์ ไกลปืนระยะมันไกลไป
40เหลือ 40 ประตูใหญ่เนาะ ตรงไหนวะ
ประตูใหญ่คืออะไร
ผมไม่ถูกว่ะ พยายามมาแล้ว
ตัวใหญ่ที่แผ่นด้านบนอะ ที่ห้องเป็นห้องนั่งเล่นอะ
ตรงนี้เหรอ
อืม
เดี๋ยวแล้วพี่ mark เลยพี่ mark แล้วพี่ mark แล้ว
ข้างบนใช่ไหม
on ping on ping on ping ใช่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 มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วสองตัวสองตัว
ใช่ใช่ข้างบน
โอเคกล้องพังแล้ว ลง กลับไปทางนู้นแล้วไปห้องนั่งเล่นแล้วเรียกห้องนั่งเล่นนะ
15 seconds left.
14 วิน่าแล้ว
10 seconds left.
ดักเลย สวย
Op 4, last stop standing. 5 seconds to go.
ยิงเพื่อนทิ้งเลยเนาะโชว์ความเก่าเลย
Time limit reached.
เอ้า
ปัญญาอ่อนไม่ไปดิ อ๋อมันคือมันเพิ่งเห็นของอาร์มไงเมื่อกี้ มันไปยิงแล้วมันวิ่งอ้อมมาระเบิด
อ๋อ เจ็ดแช่
ไม่ดูเวลา เป็นไงชนะสมใจไหมล่ะมึง